กรมบัญชีกลางกันหน่อยนะคะล่าสุดก็มีการประกาศนโยบายที่ชัดเจนนะคะในการปรับองค์กรให้เป็นองค์กรสีเขียวโดยเฉพาะเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเรื่องนี้คุณแพทริเซียมงคลวนิชค่ะอธิบดีกรมบัญชีกลางก็เปิดเผยนะคะว่าในปี 2567 ได้วางแนวนโยบายในการขับเคลื่อนกรมบัญชีกลาง เพื่อผลักดันภาครัฐมุ่งสู่ภาครัฐสีเขียวค่ะแล้วก็ลดต้นทุนประเทศในแนวทางนะคะ 2C 2G 2D คือ 2C 2G 2D ก็จะมีการปรับปรุงกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับสินค้าสีเขียว สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนเพื่อที่จะรองรับนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ผลักดันให้ประเทศเนี่ยมีศักยภาพในการแข่งขันกับนานาประเทศมากยิ่งขึ้นทั้งนี้จะมีการกำหนดประเภทสินค้าสีเขียวนำร่องค่ะสำหรับการจัดซื้อจัดจ้างในภาครัฐ รวมถึงโครงการก่อสร้างของภาครัฐที่อาจจะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขให้เป็นสีเขียวด้วยยกตัวอย่างเช่น บางประเทศมีการกำหนดให้ใช้คอนกรีตที่ไม่ก่อให้เกิดฝุ่น เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้ผลิตสินค้าสีเขียวมามีส่วนแบ่งกับภาครัฐมากขึ้นนะคะ โดยปัจจุบันมูลค่าการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐคิดเป็น7%ของ GDP ประเทศทีนี้ก็ได้โยนโจทย์ไปค่ะให้กับผู้บริหารกรมไปศึกษาว่าปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐยังมีความจำเป็นต้องจัดซื้อรถใหม่หรือไม่ถ้ามีการให้บริการแพลตฟอร์มที่มีการให้บริการเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดที่ภาคธุรกิจใช้บริการกันอยู่ มีการเรียกเก็บบิลค่าใช้จ่าย สามารถจองรถเพื่อการเดินทางได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องซื้อรถทั้งหมด ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาก็ลดลง นอกจากนี้กรมจะทบทวนกฎหมายที่อยู่กว่า 400 ฉบับ โดยเฉพาะเรื่องที่ต้องมาทำข้อตกลงกับกรมเป็นรายกรณี จะทำให้เป็นหลักปฏิบัติที่เป็นกลาง เช่น ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้ออกหนังสือเวียนกำหนดมาตรฐานกลางไปแล้ว รวมทั้งเตรียมรับฟังความคิดเห็นพรบจัดซื้อจัดจ้างให้มีความทันสมัย ลดอุปสรรคสำหรับการทบทวนกรมคิดว่าประเด็นก็คือเรื่องของการอุทธรณ์จำนวนมากนะคะ เดิมมีการตามเก็บเงินก่อนหากอุทธรณ์ฟังขึ้นก็คืนเงินให้ซึ่งหลายๆหน่วยงานก็ไม่เห็นด้วย ก็ต้องมาดูว่าจะทำอะไรได้บ้าง รวมถึงการพิจารณาอุทธรณ์ซึ่งขณะนี้เนี่ยกรมเห็นบางพฤติการของกลุ่มบริษัทที่มีการอุทธรณ์แบบทีๆในประเด็นซ้ำๆทำให้กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยต้องล่าช้าออกไป ตรงนี้ก็ต้องมาดูค่ะว่าจะป้องกันกันได้อย่างไรต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ